รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับนอกกับช่องอีสานอินเตอร์โดยบ่าวตั้มสารคามครับ คนเก่านี่แหละครับ เมื่อนี้นะครับบ่าวตั้มที่พาเบิ้งครับบรรยากาศต้นไม้ ใบหล่นหมดแล้วนะครับ ใกล้เย็นแล้วแล้วละบรรยากาศอยู่ประเทศเยอรมันตอนนี้ เมื่อนี้อุณหภูมิอยู่ที่แปดองศานะครับ บ่าวตั้มก็เลยย่างออกมาเรื่อยๆ มาเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมสิมีอย่างนั้นมาติดตามกันเลยนะครับ สวนสนุกนะครับสวนน้ำครับบ้านเฮาเอิ้นสวนน้ำนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่นปิดโตลงแล้วล่ะนอกจากว่าบรรยากาศมันหนาว นี่ครับ ลงไปเรื่อยๆเลย นี่นะครับ บริเวณทางเขาที่ว่าตามเคยมาครับก่อน เบิ่งกันเลยครับ ใบไม้ก็เริ่มย่างตะกลางกันไปแล้ว นี่ครับ ครับบรรยากาศรอบๆ ส่วนทางนี้ ก็จะเป็นบ้าน Summer House นะครับนะเพิ่นเอิ้นบ้าน Summer House บ้านน้อยบ้านเฮานะครับเพราะว่าคนประเทศเยอรมันเพิ่น คำว่าหน้าร้อนแล้วเพิ่นบ่ไปไสเพิ่นก็สิมาอยู่บ้านน้อยเพิ่นนี่แหละครับ เป็นสวนหย่อมงามๆตัวครับพี่น้องทั้งสองฝั่งทางเลย นี่ครับ สองฝั่งทางเลยงามๆพี่น้อง ครับก็ย่างมาเรื่อยๆกับเบิ่งบรรยากาศไปนำนะครับผม อุณหภูมิก็บ่ค่อยปานใดครับวันนี้ อากาศสวยงามเลยครับ ครับ เป็นสวนหย่อมงามๆพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็จัดไว้เป็นล็อกเป็นล็อกงามงามพี่น้องเป็นสวนไผสวนมันเนาะล็อกไผล็อกมันเบิ่งกันเอาด้วยครับของผู้ใดแน่งามงามเลย จัดไว้นะครับ นี่ครับ สวน ฟ้าก็คือเหมือนพี่น้องก็ยังฝนที่ตกเลยครับพี่นะ แต่ว่าทำบ่ตกมันหนาว นะครับก็ต้องย่างไปเรื่อยๆ รอบาดาลก็มีพี่น้องโยกกันเพิ่นเลยเด้อนี่ นี่ก็เป็น ไม้เขียวดอกไม้นะครับ สวนป่า นี่ครับ ไปกันเรื่อยๆเลย นี่ครับส่วนทางนี้เพิ่นก็สิปลูกผักเลยครับผมปลูกผักแน่ ปลูก ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะครับเนาะ เพิ่นก็จะปลูกของเพิ่นละไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ โอ้ เป็นตะยูป่ะครับพี่น้อง แต่มาเป็นตะยูด้วยครับมันๆเขาให้แต่สีคือสี งามอยู่ ยาวเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นหมากแอปเปิลนะครับ เริ่มเหี่ยวแล้ว แอปเปิล มาทางนี้ก็จะเป็นบ้านที่เขียว เย็นตาครับผมพี่น้องบรรยากาศ เป็นตาอยู่ มีเหลืองแก้มแน่นี่ครับบรรยากาศสวยงาม ร่มรื่นนะครับ กับธรรมชาติแท้ๆครับบรรยากาศสีเขียวๆนี่คือบ้านซัมเมอร์เฮาส์ นี่ครับ กับบรรยากาศ งามเลยครับพี่น้อง ช่วงบ่ายๆครับตอนนี้เวลา บ่ายสองโมงโดยประมาณนะครับ ประเทศเยอรมนี รถไฟก็แล่นผ่านก็มีเด้อครับผม โอ้ สวยงามกับท้องฟ้าสีทอง มานี่ก็จะเป็นแกะนะครับเพิ่นเดียวขนมันไปเอ็ดเครื่อง กันความหนาวนะครับใส่เสื้อแขนยาวแน่ใส่ถุงเท้านำนะครับ นี่ครับ แสงสีทองนะครับ โอ้แดดดีครับวันนี้ บรรยากาศบ่ายสองโมงตอนนี้ประมาณสองโมง สิบนี่แหละครับ โดยประมาณ ซึ่งมาทางนี้ก็จะเป็น ชุมทางของรถไฟนะครับเนาะ เป็นรถไฟขนส่ง พาณิชย์นะครับ เก่าเนี่ยแล้วแต่ว่าเก่าแบบมีประสิทธิภาพด้วยพี่น้อง คุณครับ เป็นยังไงครับพี่น้องมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเด้บาทนี้ กับบ่าวตั้มสารคาม ช่องอีสานอินเตอร์ครับผมบ่าวตั้มสารคามคนเก่าคนเดิมนะครับฝาก Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นี่ด้วยครับผม ส่วนวิดีโอข้างหน้านั้นสิเป็นเกี่ยวกับหยัง ก็มาติดตามกันได้นะครับผมขอบคุณครับผมที่เบิ่งจนจบนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ